อ๋อ
ไปแล้ว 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 ไป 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 เออ วิดบ้านนี่หรอก วิด วิด
เธอทำอะไรเนี่ย สูงเท่าใดนี่ สูงกี่เซนเนี่ย
3 เมตร
กว้าง กว้าง
เมตรครึ่ง
สูง 3 เมตรนะคะ กว้าง 1 เมตรครึ่งนะคะ โอ้ <laughs> โคมพี่น้อง โคม เธอทำอะไรเนี่ย ทำโคม โคมนะคะ โคม โคมลมบ่ โคมอีหยัง
โคมไฟ
โคมไฟเหรอ อ๋อ ทำมันคือ มื้อออกพรรษาพี่น้อง ออกพรรษาแล้วเด้อ เฮาสิปล่อยโคม เอาฤกษ์เอาชัยเด้อบาด ค้าขายเด้อบาดนี้ สิ่งบ่ดีก็ปล่อยไปนำโคม ให้สิ่งดีๆเข้ามา ให้หมาน ให้เฮง ให้ร่ำ ให้รวยเด้อบาดนี้ ค้าขายก็ให้มันดิบดี ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เงินทองอยู่ไสก็ให้ไหลมาเทมา นำกันเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกคนนะคะ รวยๆ มันหมานนำกัน หน่วยใหญ่ปานนี้เขาเจ้าสิเฮาปล่อยพอดี <laughs> ปล่อยทุกปีนะคะ มาอยู่นี่ 2 ปีแล้ว ปล่อยทุกปีนะคะ มาอยู่บ้านนอก 2 ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ 3 นะคะ 3 ปีที่ผ่านมาปล่อยนะคะ แต่ว่า มารอเบิ่งนำกันเด้อค่ะ มื้อแลงนี้นะคะ เจอกันจ้า วันนี้ โคมเด้อค่ะ โคมหน่วยแดงๆ เล็กหน่อย วันนี้วันออกพรรษานะคะ มาทำบุญ ดอกไม้บ้านเขา จุดธูปจุดเทียนนะคะ เพื่อถวายพระประธานนะคะ ก็จะทองคำถวายดอกไม้นะคะ แล้วก็พระเพิ่นจะสวด สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ คัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะมังนิสิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุวิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ สมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สุขติยัมปิสีเลนะโภ สีลังวิโสทะเย
สาธุ จะไปเวียนข้างล่างนะคะ เวียนเทียนนะคะ เราจะไป บรรยากาศด้านล่างประมาณนี้ นี่บรรยากาศด้านบน
แล้วค่อยเดินให้ยายลงก่อน ดูเปรี้ยว อ้อมอ้อมเนี่ยก็ได้อ้อมสาราหลังไงเนี่ย อ้อมหลังไงจะสะดวกเนี่ย อ้อมหลังไงจะสะดวก อ้อมทาง
จุดแล้วก็ถ่ายรูปให้อเล็กดูหน่อย
เอออ้อมนั่นเดี๋ยว สาธิตทั้งกัน
โคมโคมโคม <laughs> เวียนเทียนนะคะมัน เวียนเทียน <laughs> เป็น เวียนเทียนนะบานจ้า นี่ มีดอกไม้มีธูปมีเทียน อย่าดับนะอย่า อย่าดับอย่าดับลมแห้งลมแห้ง พี่น้องลมแห้ง
เขาจะจุดธูป
เวียนเทียนนะคะ เวียนเทียน เวียนเทียนรอบวัด <laughs> ยางแห้งบ่ได้เทียนสิดับ สามรอบค่ะเวียนสามรอบ เวียนเทียนนะคะ ครบสามรอบแล้ว ก็จะมาบูชานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคู่บ้านคู่เมือง แม่โคศกนะคะ ก็คือม่านเขา
เราไม่ค่อยจะคิดกัน พระพุทธเจ้าพาทำตั้งนานแล้ว ต้องมอบให้พระเป็นคนทำ สังฆังพันเตปวาเรมิ ทิเถนวาสุ สังกายวา ข้าพเจ้าขอภาวนาต่อพระสงฆ์ว่า เมื่อออกพรรษาไปแล้วอาตมาอาจจะต้องเดินทางไปโน่นไปนี่ ถ้าหาก หมู่คณะเห็นว่าอะไรที่ผมทำไม่ดีไม่งามก็เตือนผมด้วย คุณทำบอกอย่างนั้นนะครับ
ปล่อยโคมละทางพุ่น <laughs>
นี่อย่าง
ขึ้นแล้ว
โอ้คือไปไวแต่ว่า โอกาสที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากเทวโลก ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปร่วม ดูแลความสงบอยู่อำเภอเมือง
เดี๋ยวให้ไปจดถึง
อำเภอเมืองเขาเจ้าจัดงาน เห็นผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองคำใหญ่ไปอยู่เวรเบิด
จุดดอกไม้นะคะ
จุดบูชาดีแล้วก็มาจุด
อุ้ยดอกไม้ไฟไปดูของจริง อันนี้คือดอกหน่อยนะคะ ไปดูของจริงนะมัน นี่ของแท้ <laughs> ปีไก่มันท่วมต้นไม้ โอ้ อ๋อ อ๋อ ใหญ่มาก อ้ายเดี๋ยว บูม ดอกไม้ไฟนะคะหลุดเถียนนะคะ หรือว่าฟังบ่แน่นนะคะ มันเลยหลุดก่อน
เออรู้เอาหลังรวมแล้ว
อ้าวโทษด้วยค่ะ <laughs> ทางอยู่ เขาไปทางผู้บ่าว <laughs> เดี๋ยว
เออ อันแล้ววางถึงวางถึงเออมันถึงแนว เออ เออ เดี๋ยวรุด
ไฟตะไล เอออุ้ยเบิด
เว้ยเอามาพี่เว้ย
เออ อันนี้ยังวะเนี่ยเนาะอ่ะลูก <laughs> ลูกโคม กำลัง ต่อลูกโคม
ผูกต่อกันเบิดเลย
เงาโห
ยาวกันถ้าจุดด้านเอาบ่กัน คันมันตึงออกปล่อยมันพุดขึ้นรถดอกบ่ไหล
พนุไปพบบอกไง
บ่เต็มบ่น่ะ
สันมาแต่งซอยในสันมาแต่งซอยเลย
นี่ละ
มันตั้งอยู่ไหนได้เอามันเลี้ยง
เสือมันยาวโพดนี่
เออเสียกูมายากดอก
เตรียมไฟแช็กไว้บ่เอาไฟแช็กกูผู้ใดเอาไป ย่านบ่เนาะ โอ้ลมคือแห้ง
โยกเยก
ลมแห้งอยู่เด้3 6 9 12แม่มึงผมดูคือลูกนก
ไปเส้นเตียงเส้นเตียง
อ๋อติดแล้วข่อยจับไว้แล้ว
ถ้าจุดตัวนี้เว้ย
เว้ยเจ้าเพิ่งจุดนะ ใส่ก้อนวัวแล้วนี่
มันขึ้นก้อนเลี้ยงจุด
แล้วข่อยคือออกแล้ว
เออจับ
เออ
บ่น้ำมันมันถือกระดาษอะบ่เดี๋ยว
ยังไงจูดแม่จูดไม่ดากมันน่ะ ปล่อยแล้วโอ้สวยงามนะคะ สวยงาม ไหนไหนบอจุด
บ้านบ่เหรอ
ไป บ้านที่อยู่ว่ะ ฮะ ตามนี่เหรอ ครับ ไปรับ โดดมือครับสัน ไปแล้ว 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 ไป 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 เออ วิดบ้านนี่หรอก วิด วิด เออ ไป
จุดแม่นาค แม่นาคพระโขนง หนูอย่าบอกนะ
เฮ้ย เฮ้ย บอกว่าดิ จุดระเบิด
สันบ่ลง ฮะ ลงสันบ่
จ้า
เอาเป็น
บ่ทัน บ่ทันครับ
เอา มันสิมาอีกอยู่ ตอน
ดูแล้ว
โอ้ สูงอยู่ตอนนี้
สันบ่ได้ฟัง อย่าบอกรุดเทียนนี่ล่ะ
โอ้ย รู้เทียนแล้ว
ว่าฟังเว้ย ไปขุนไปเดี๋ยวนะ
ใส่หน่อยอยู่บ้านนี่ล่ะ เดี๋ยวค่อยกลับ
บ่ อย่าไปเดี๋ยวมันจะแจ้งเลย ไปซื้อไฟเลยเร็ว ไป
มันเป็นวิธีการ
ยูทูบเบอร์
จิตมานะแม่ เออ ถ้าเขียนบ่ลูก
บอยอย่าถ่ายรูปลงเพจไกลมาก
พี่น้อง กลับมาต่ออยู่เฮือนอีกแล้ว โน่ กบกินเขียดเป็นไรมันน่ะ มีอะไรบ้างเนี่ยที่เราจะเล่นได้นะ นี่ละมา ดอกไม้แล้วนะ หมู่ข้อนี้แล้วก็ของบ่แล้ว นั่นโสแท้ เอ๊ะ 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 ติดแล้ว ติดแล้ว <laughs> แบบเบบีมากเลยนะ เบบีมากเลยอะ เบบี เบบี บ่มีหมู่ เล่นผู้เดียวก็เป็น ถ้าเป็นแบบนี้มันจะดอกใหญ่กว่าเหรอ แฟนนี่ก็สรรหาดีดี ลองดอกนี้นะ เมื่อกี้ซ้ำนี่นะ ต่อมาจะเป็น เพิ่มขนาดมาได้บัด อย่าแตก <laughs> แม่มัน
เป็นนี่อย่างเดียวนี่
มันดังเฮ็ดหยังเขาเป็นดอกไม้เด้ล่ะมันคือแตก
มันก็เป็นแล้วนะ
บ่รู้
เดี๋ยวไปจูดมันอันตรายมันเฮ็ดได้เลย
เขาบ่ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะมันก็เป็นดอกไม้เด้ล่ะ